เฮ้ยคาเฟนี่แยก
หนึ่งหนึ่งตัวนั้นหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยคาเฟนี่ตายคาเฟนี่ตาย
เคพี่เคลียร์กลางได้ไหมเคลียร์กลางได้ไหมเคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
ไหวเปล่าคาเฟนี่ตาย
แล้วก็ไปรี
ตายหมด
อุ้ยเฮียพี่มักมันไม่เกิดไม่เกิดพี่มัก เฮียเส้นเดียวตายสามตัวไม่มีเคียวนะ ตาย ตัวสุดท้าย โอ้
มาเกิด
หนึ่งหนึ่ง
สวย
โอเคอือหือนี่ไงโดนช็อตโชว์ไปดิจ้า เฮียปล่อยเส้นเดียวตายสามตัว เฮ้ยมันกลับโอเคไป
You're not worthy.
An enemy has been defeated.
Dodging is futile.
Legendary.
R O V สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
พูดแล้วก็อยากกินขนมเบื้องอ่ะ ขนมเบื้องตลาด พลู
It is but an open wound surrounded by sharks.
มันขึ้นบนเหรอ
ขึ้นบนขึ้นบน
Affection? It means nothing to me. I was born to rule. This is my destiny and my burden. Uh-huh. Just as I expected.
เราได้เลส
ไปจ้า
อ่า
Uh-huh.
ลิเลียจะตายแล้ว
Just as I expected.
ไปวะไปจริง
Fan blade!
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้ยหายแล้ว
First blood. An enemy has been defeated.
พลาดไปหน่อย
เนี่ยก็แบบ
นาคอสครึ่งหลอดพี่
ดิจิตอล
Melodies go unheard.
อ่าลิเลียจะตาย
Treasures go unseen.
Dragon has been defeated.
Power. My victory is imminent.
นาคอสจะตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยสวย
พี่พี่ระวังลิเลียนะด้านล่างอ่ะผมไม่ได้ไปนะ
ลงเรียนแล้ว
I seek heroes of the land to join my cause.
โดนบูนี่หว่า
โอ้ยนิดเดียว
Dodging is futile!
Slayer has been defeated.
อืมเมโท
Deadly precision! Bone shard! Melodies go unheard. Treasures
เอาไม่ได้
go unseen. Uh-huh.
อ่าเจ็บ มาก
Just as I expected.
นั่นนะ พี่เวอร์เคลียร์เคลียร์ล่างไอเคลียร์กลางให้หน่อยพี่ผมเล่นล่างต่อ
ได้เลย
ฟอร์เรนจะตายแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไปเกงฟอร์เรนก็ได้
เดี๋ยวพี่ไปตัดคอเลนต่อยังคอเลน
Deadly precision! You're not worthy.
ฟอร์เรนไม่มีอันติเลยบนสี่นาทีแล้วด้วยอ่าแตก
The imperial palace admired by all is far from glamorous.
อ่า เยอะ
It is but an open wound surrounded by sharks.
Your team has destroyed a tower.
ล่างเจ็บเยอะอยู่นะ
Deadly precision!
ฝากดูแลป้อมด้วย
Dodging is futile!
เยอะว่ะอุ้ยเชื่อ
An ally has been defeated.
หรือว่าตัวเดียว
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
มันเชียจิโน่อะโวคาโด
มันเล่นคู่โหดอะเด้ทีมันอะ
I was born to rule. This is my destiny, and you're not
น่าจะคัดผม นะ ฟอร์เรนเนี่ย
worthy.
เอาไป
เอาเดี๋ยว
เฉยแม่งย้อนลง
An enemy has been defeated.
ครับ นาคอสเจ็บ
Bone
ไอ้นี่ก็เจ็บ
An ally has been Defeated.
I Heroes of the land to join my cause. Iron Storm! Oh, I command you.
An ally has been defeated.
เหี้ย
เป็นได้ไว้รอบนี้
An ally has been defeated.
กลางมีคีป
ไม่ได้วะ
Double kill.
ใช่ไหม ครับ
I seek heroes of the land to join my cause.
You have defeated an enemy. An enemy has been
สวย
กลางเอาล่าง
ไปกลางละต้องกลางต้องกลาง
Uh-huh.
สามคน
Just as I.
วอลเลน
Tower has been destroyed.
กลางได้อีก
Your team has destroyed a tower.
Deadly precision!
ไม่ได้ละไม่ได้ละไปพี่
Your team has destroyed a tower.
เหมียวเลย
ไม่พี่เอาเลยพี่เอาเลย
You're not
ต้องรีบเอารีบออกพี่
Fan blade!
Dragon and Slayer have evolved.
timing ที่ผมเล่นได้มันมีแค่แป๊บเดียวอ่ะตอนเนี้ย
Dragon has been defeated.
My victory
อ่า L ซ้ายระวังนะกิจนะคอส
Fan blade! Dodging is futile!
อ่าได้ป่าวะเฮ้ยวาเลน
เราไปปั๊มพอเลย
ไม่มีกันเวทด้วย
ยากอยู่
มาเลย อยู่ตรงเอ้ยเลสเลสเลสตายนะเมื่อกี้
Melodies go unheard.
เล่นมากิดเล่นมา
Treasures
กิดพี่เข้านะกิดพี่เข้านะ
An
เชี่ยไม่ตายได้ ไงวะคาเฟนี่ขีดเดียวเอง
ยากยากละ
เชี่ยขีดเดียว
พอ
ขีดเดียวไม่ตายได้ไงวะ
An ally has been defeated. You
แม่งเอามีเกาะอะเกาะของไอเบน่า
An ally has been
ตบจ้าบจัด
มีฮิวไม่ถึงโอ้ดาคอร์ดปิดด้วยไม่มีดี
defeated.
ไม่
ยาวไม่มีป้อม
ไม่มีป้อม
อืม
ตัวเรามันเล่นต่อเนื่องยากอ่ะ
Fan blade!
เอ้ยเบน่าเจ็บมาก
เฮ้ย น่าจะหล่นแล้วนะน่ะเอามังกรไปปล่อย
เฮ้ยคาเฟ่อยู่อ่ะอยู่เนี่ยพี่ยิงอยู่เนี่ย
Affection.
เอาไหม
It means nothing to me.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้ก่อน
กาแฟอยู่นี่
เข้าหลังได้แล้วเนี่ยเล่นมาเล่นมาเข้าหลังมาเลย
ได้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 
Uh-huh.
เหี้ยนี่โอ้โหสัตว์มังกรไอ้เหี้ยมังกรสะบัดสัตว์
โอ้เฮียไม่ตายสองตัวเลย
ไอ้ฟอเรสปลาดอกว่าวฟอเรสปลาดอกว่าวไปแล้ว
เอ้ย
บนว่ะพี่โอ้เฮียคาเฟ่ไม่ตายไอ้สัตว์เดี่ยวฮิวขึ้นเลือดแบบฟรึบฟรึบเลยอะ
The Imperial Palace of
Your tower has been
มังกรสะบัดพอดีสักคน
far from glamorous.
It is but an open wound surrounded by sharks. You're not worthy.
เจ็บนี้อีกนาน
Affection?
ดาบแดงเท่านั้นวะ
It means nothing
ปิดแม่งได้
An ally has been defeated.
ดาบแดงดาบไข่
Holy Dragon has been defeated.
Iron Storm!
จะหนึ่งหนึ่งนาคอสได้นะ
ต่อกันหมดบ้าน
Bone sharp!
ฟอร์เรนน่าจะไปบน
I seek heroes of the land to join my cause. Dodging is futile!
ขอดาบแดงหน่อยจะไปปิดคาเฟนี่
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous. It is but an open wound surrounded by sharks.
วิเชื่อไม่โดน
โอ้ได้ว่ะ
ตัวระวังนะพี่แอลขวาน่าจะเพียบเลย
ถ้าโดนเมื่อกี้มันตายแล้วต้องไปซ้าย
Oh.
ตายแล้ว
I command you to forget what just happened.
ฟอร์เรนนี่มันไม่เอาฟอร์เรนมาหนึ่งหนึ่งผมแฮะเอาไปไฟเหรอ
พี่ว่าระวังตรงนั้นเยอะ
อืม สี่หนึ่งให้นาคอตแยกคนเดียวเลยว่าเล่นรวมหมด
ตาย
เฮ้ยสวยจัดสวยจัดอ้าวเป็นนี่ตายอย่างนี้
I expected.
โลคีตาย
ก่อนดิจะได้เข้าเลสอ้าวเหี้ยโอ้โหไอสัตว์แม่
ชิบหายแล้ว
Admired by all is far from
งฟิกท่านี้ไม่ได้ด้วยโอ้โหตัวแม่ง
ตายแล้วพี่
glamorous.
เล่นท่าเซียนไม่ได้นี่หว่าโอ้โห
Open wound surrounded by sharks.
เวอร์ไม่ได้นะพี่
สองฟิกไม่ได้เชี่ย โอ้โห
You're not worthy.
เสียของที่หายพอดอยู่นี่
ช่วยด้วยโดนไล่
ขอตาย
หยิบหันมายิงฟอเรนฟอเรนต่อครับ
Uh-huh.
อ่ะ
วันเลยดอกว่า
Just as I
ตาย
Shut down.
Uh-huh. Just as I expected.
หนึ่งคลิกไม่งเลยว่ะ
ไม่ออกตัดเลือดหรอกครับ ผมออกไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ต้องไม่ใช่ผมอะที่ออกตัดเลือดอะเกมเนี้ย damage ผมมัน burst ตัวเดียวอะครับ จุดเดียว ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ครับในการออกตัดเลือด
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
I was born to rule.
วาง
This is my
ถอยถอยมาก่อนได้ไหม
ถอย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 
destiny and my
เออ
ถอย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 
burden.
An ally has been defeated.
เกิดเอห้า
กลางเคลียร์แล้ว
สวยอยู่นะสวยอยู่นะ
กลางเคลียร์แล้วพี่
โอเคไปเลย ต่อไม่ได้อะ
ล่างไม่น่าเคลียร์ได้ผมตายแน่
Deadly
เฮ้ยมันแบบก๊อตมันให้นะเฮ้ยมันตีไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มีนาคอส
มันตีไม่ได้ใช่ใช่
แต่ว่าตีสามก็ไม่แน่ไว้มาไปดูมา
มามามาดูได้ดูได้
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
ผมมี เกิดอยู่ เกิดที่เป็นแพสซีฟนะไม่ใช่เกิดที่เป็นเกาะเกิด
It is but an open wound surrounded by
นี่ตีอยู่ เจ็ดพัน
อุ้ยทีเดียว
Has been defeated.
เฮ้ย ทุบคนแรง
โอ้โหคาเฟ่เชี่ยจะตายโอ้โหเลือดเต็มไอ้สัตว์
ไม่ได้
Ally has been defeated.
ยกจ้าบที่หาย
ตาย
สวย
You have defeated an enemy.
มันต้องตายท่าแปลกๆสินะโอ้โหกูตีแทบตายครึ่งหลอดพี่มาร์คสกิลเดียว
ต้องเคลียร์บอลอีกเว็บ
Uh-huh. Just as I
ฟาเรนันติแล้ว
อ่ะ
expected.
ไม่ได้
ลำยาวด้วยลำตับด้วยเอาตายเลยนะนั่นน่ะเฮ้ยฟาเรนเฮ้ยตายสอง
Ally has been defeated.
สวยพี่
An enemy has been
ถอยมา
มีเกียร์กอดฟรี
defeated.
ถอย
Down. An ally has been
หายละ
รอผมเลยเฮ้ย
defeated. An ally has been defeated.
หน้าต้องในนะ
Your tower has been destroyed.
มันต้องเอามันต้องถอยละ
เกียร์กอด
เพื่อนเมื่อกี้
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
Your tower has been destroyed.
เราไปเคลียร์ล่างให้กิดเคลียร์ตรงนี้ไปนะ
Uh-huh. You're not worthy.
จะเข้าอีกเว็บหนึ่งเนาะ
คลิปเก้าจะเวฟเองอีกเว็บนึง
ไป
สวยกิด
สวยจัดโอเค
An ally has been defeated.
สามที
ไปฮีโร่ใหม่นะ
<laughs> มันจุดจุดจุดใส่เลยเนี่ย เว็บกลางต้องดัน
I seek heroes of the land to join my cause.
โอเค
Iron Storm!
แรงกว่าเพนอย่างนั้นนะฮีโร่อะ
Affection? It means nothing to me. Uh-huh. You're not worthy. The Imperial Palace admired by all is far from glamorous. It is but an open wound surrounded by sharks.
เฮ้ย มันไปหน้าบ้านแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยได้ปะ
หาละโอ้โหเยอะสัสเฮ้ยขอยกหน่อยทีนึง
เฮ้ยคาเฟนี่แยกว่ะ เฮ้ยคาเฟนี่แยก
หนึ่งหนึ่งตัวนั้นหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยคาเฟนี่ตายคาเฟนี่ตาย
เอเคลียร์กลางได้ไหมเคลียร์กลางได้ไหมเคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
ไหวเปล่าคาเฟนี่ตาย
แล้วก็ไปรี
ตายหมด
อุ้ยเฮียพี่มักมันเกิดไม่เกิดพี่มักเฮียเส้นเดียวตายสามตัวไม่มีเคียวนะตายตัวสุดท้ายโอ้
มาเกิด
หนึ่งหนึ่งโอเคอือหือนี่ไงโดนช็อตโชว์ไปดิจาดเฮียปล่อยเส้นเดียวตายสามตัว
สวย
โอ้
อะไรวะน่ะ
ยเหนื่อยเกิน
Iron Storm! Bone Sword!
สิบห้าวิหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
Uh-huh.
skill เรียงผิดว่ะจบละ
Just as I.
ลาเวลของยังไม่ตันไปเดี๋ยวยิงเคลียร์ล่างไป
Deadly precision!
ตีกอดไหมให้มาไปปะวะ
I was born to rule.
โอ้ยจะ ตายทีเดียว
This is my destiny and my burden.
ทีเดียว พี่ว่ามาหน่อยพี่
เออ
ยังเห็นแล้วว่ะพี่
เห็นแล้วว่ะถอยดีกว่ากิจไม่ไหวว่ะนาคอสมามันจะเคมปะ
อืม ดูดูไว้
ไม่เคมไม่เคม
I seek heroes of the land to join my cause.
พอเล่นไหมล่ะ
เคลียร์กลางต้องเคลียร์กลางก่อนพี่
ตายอ่ะ
เฮ้ย
I was born to rule.
น่าจะ เปิด
This is my
เมื่อกี้มันตัวเดียว
ถ้าเราถ้าเราเราต้องไปโอ้โหไปทันว่ะ
destiny and my burden.
ไม่ทันได้มองเลยครับ เฮ้ยไม่น่า work ว่ะ คาเฟ่ไม่มีเกิดไม่มีเคียวนะ
เจ็บอะ คลิปล่างก็เข้า คาเฟ่มีเกิดแล้ว
กดเข้าหลัง
เอ้าทำไมบักอะ เพื่อนก็เกิดไม่ซื้อ
คลิปเข้าบ้านคลิปเข้าบ้าน
ไม่ได้โอเค
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
ก๊อตมา
super creep จะถูก
เฮ้ยห้าห้าสี่นะตอนเนี้ยเราห้านะเนี่ยเฮ้ยมันสามละสามละ
No greater honor than by Liu Yao.
เจ็บละเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์ก๊อตก่อน ก๊อตมันไม่หยุดอะ
Just as I expected.
มันจะไม่หยุด
You're not worth.
โอเคดันกลางเอา เอากลาง
โอ้
ผิดพี่ไปถึงนะ
มีเกิดผมมีเกิด สองตัวเลยนะตรงเนี้ย
กลางวงกลางวงพี่มากลางวงเลย
เออเก็บมัน
Melodies go unheard.
เฮียอย่าบอกนะจะไม่ตายตัวโอเคตายครับยูพี
Treasures go unseen.
ตรงกลางไม่มีรองเท้าแต่มีเกิด
ต้องกลับอีก
ไม่มีทอยด้วย
ให้มันดูดใหญ่ไปละ
เฮ้ยจะกลับมาเอากูอีกแล้ววะเนี่ย ไม่กลับด้วย
อ๋อ เที่ยวคาเฟ่
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous. It is but an open room surrounded by You're not worthy. Uh-huh. Just as I expected. Melodies go unheard.
อืม โอเคดีวะ
Treasures go unseen. Fan blade!
โดน อืมอย่างน้อยได้เกิดก็ยังดี
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
อืมค่าชีพด้วย
ตาย
เฮ้ยอาเฟสเกิด
คาเฟ่เอาคาเฟ่
Surrounded by
ฟอร์เรนพี่
ได้หมด
เดี๋ยวจะไฟ
คอไปด้านล่าง
Uh-huh. Just as I expected.
ผมตันกลาง
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Onslaught.
Deadly precision!
อืมผมมีเกิด passive อยู่
มาโยกิ มันจะไปดันบนนะกิจ
เทียมสู้คีปไม่ได้วะพี่
เรา
เฮ้ยมันกลับโอเคไป
You're not worthy.
An enemy has been defeated.
Dodging is futile!
Legendary!
Heroes of the land to
ครับ
เก่งเหลือเกิน ไอ้พวกคีปเวน
join my cause. Iron Storm!
ตัวกูกากเฉยๆหรอก
<laughs>
Fan blade!
จบจับจัดจับ
โอ้ยเอาเอาบัฟพี่พี่พี่ไปไปคลองไปก๊อตก๊อ ตตัวนี้ต้องเอาแล้ว
Let's go
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เฮ้ยคาเฟนี่นี่แม่งน่าโดนไป
The Imperial Palace admired by You're not worthy.
มันติดรัว
Deadly
Infinite Slayer has been defeated.
อย่าบนเว็บหนึ่ง
My victory is imminent. Uh-huh. Just as I expected.
มาต้องมากลางนะต้องมากลางนะ ขีดเข้าแล้วนะ
Melodies go unheard. Treasures go unseen. Fan blade! Uh-huh.
ๆก็ไปรีเซ็ตกันนะเดพี่
คอร์สคอร์ส
Just as I expected.
โอ้ยเว็บล่างก็โหดอ่า
เดี๋ยวพอ เฮ้ยพลิกไปแล้วอ่ะลัมเบอร์พลิกไปแล้วลัมเบอร์พลิกไปแล้ว
เฮ้ยมันจะติว่าวพี่พี่เล่น
เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางห้าตัวเลยไม่มีใครไปสปิด
ต้องกลางเลยต้องกลางเลยต้องอจบต้องอจบ ไม่จบตอนนี้ไม่รู้จะจบตอนไหนละ
เดี๋ยวล้วงหลังให้
ไม่น่าต้องเคลียร์นะผมว่าน่าต้องไปนะ
ต้องมาต้องมาพี่ต้องมาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยทุกอย่างเลย
ไปเลยไปเลยไป
เราต้องเอาจบพี่
ตีตีป้อมไปเลยนะเดี๋ยวผมเข้าหลังให้เดี๋ยวผมเคลียร์หลัง
มันอยู่นี่มันอยู่บ้านหมดเลยมันอยู่บ้านหมดเลยสี่ตัวเลย
Palace admired by all is far from glamorous.
เข้าไปเสียสละ ให้ ผมเข้าหลังเข้าหลังให้เข้าคนนี้เข้าไปนี่เข้าไปนี่ตายเข้าไปนี่ตาย
ยกโอเค
แต่นี่มันตายแล้ว
เอา
เข้าไป ตัดเลือดให้แล้ว
เฮียกูเปลี่ยนสามชิ้นไอ้สัส
อ๋อลาวิว ลาวิวอยู่ไหน
กูได
เป้ลี่ยนของกูเปลี่ยนของไปสี่ชิ้นเลยเฮียหมดส่วนแล้ว
ลาวิวไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอร์เรนฟอร์เรนพุ่มเอลเล็กนี่เอลเล็กเนี่ยเอลเล็กขวาเนี่ยพุ่มเล็กๆเนี่ย มีฟอร์เรน ไปฟอร์เรนมั่วฟอร์เรนมั่ว
ไปผมคัดหลังสาม โอเค
Uh-huh.
กูเฮ้ยผมมีล้มแล้วก็มีเกิดอีกหนึ่งทีด้วย
Expect.
กูง่ายมีสองเกิดอ่ะ
เกียร์เกียร์เอ้ยมันตายมันตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ้าวทำไมกูเกิดรอบเดียววะ
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ตาย
คาเฟ่เกิดคาเฟ่เกิด ดาวิวเกิดลัมเบอร์เกิด
ทีเดียวสวยกันบ้านพี่
โอ้ยเอ้
ไอ้
จ้า
ยอะไรไม่เป็นเนี่ยเอ้ย
เชี่ยโอ้โห
โอ้
กูเหลือจะเชื่อเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ย
ทำไมกูเกิดได้รอบเดียววันนี้
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย เหนื่อยว่ะเชี่ยเอ้ยมัน
โอ้
ปวดหัวว่ะไอ้สัตว์ ตีกัน
คำถามคือลัมเบอร์จะสู้คีปยังไง
กูแลกตลอดเลยอ่ะ <laughs>
โอ้โหมึงต้องดึงว่ะเพื่อน
เสีย เสีย
เฮียจริงกูว่า
อย่า
เหี้ยแพ้ปะเนี่ย
เฮีย
ขี่อะไรเนี่ย
แพ้ปะเนี่ย
น่าจะ
เฮ้ยชิบหายแพ้ปะเนี่ยเฮ้ยต้องเติมเลือดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีได้นิดนึงนะรีได้นิดนึงนะ
ต้องรีก่อนเดี๋ยวต้องรีก่อนดิ
ไอ้ส
เสียั
ส
ขี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยต้องรีก่อนต้องรีก่อนต้องรีก่อน
ใจเย็นๆเฮ้ยคีป
เดี๋ยวใจเย็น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 
คีบสวย
สาม
มากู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 มา
สอง หนึ่ง พี่มาแล้วน้องตัวเคลียร์คีปสุดโหด
มาแล้ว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 
ชาร์จจิต
ลอยไปลอยกันไป
เสียคีบ
มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยโอ้ย
คีบ
เฮ้ยเหี้ย
คีป
ยา
เอ้ยแรงจังวะไอ้สัตว์เอ้ย
คีบ
เฮ้ยเหี้ยมันตกเป็นพันเลยเหรอ
ใช่ดิพี่
เฮ้ยตกแรงแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไม่คีปเก่งกว่าคนอีกเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันตกมันตกพันห้าเลยเหรอไอ้ สัตว์เหี้ยมันตกกูพันห้าไอ้เหี้ย
I command you.
แป๊บนึงแป๊บนึงก๊อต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 ตัวนี้
โคตรแรงเลย
The Imperial Palace admired by all
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ต้องไปก๊อตต้องไปก๊อตถ้าไม่ไปก๊อตตอนนี้โอ้โห
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตุตะเกียร์คีบยังไ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ร้อย
ง
surrounded by sharks.
แล้ววะเนี่ย
เมื่อกี้ก็ไม่แพ้พี่ เหี้ยแต่คีปเก่งขึ้นอีกแล้ววะ
คลิปมันโหดจังวะ
มึงตีกูทีเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ยรถเป็นข้อเลยนะโอ้พันสาม
Treasures go unseen.
ก๊อตต้องเคลียร์ก๊อตว่ะ
Deadly precision!
เฮ้ยมันจะเฮ้ยมันจะตุ๋ยไปเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เคลียร์ไป
Fan blade!
โบล่างไว้
ที่แรกคาเฟนี่ได้นะ
เอ้ยถอยถอยถอยมาก่อนว่าถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไม่พี่พี่ถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไฟนี้พี่แรกได้นะมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่มีก่อเกิดไม่มีเคียวคาเฟนี่อ่ะ
ดูก่อนพี่มันมีเปน่าดิ
เดี๋ยวโฟกัสเดี๋ยวโฟกัสคาเฟนี่ให้
You're not worthy. Deadly precision!
ลิเลียเจ็บมากลิเลียเจ็บมาก
ต้องต้องต้องดาร์กมันเลือดครึ่งหลอดแล้วนะ
ใช่ใช่ต้องให้ต้องให้ลาวิวมายิง
เออ
เฮ้ยโดนครับเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ไม่ไม่ไม่ เล่นมาเล่นมา เฮ้ยเข้าคาเฟนี่คาเฟนี่
โอ้โหโอ้โหรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกิน
เฮ้ยคาเฟนี่คาเฟนี่คาเฟนี่ตายคาเฟนี่ตายรับหน่อยคาเฟนี่ตายรับหน่อยรับผมหน่อยรับผมหน่อย
หมอยไอ้เชี่ยตัวเก่งนี่
ไปพี่พี่
ไอ้สัตว์เอ้ยคาเฟนี่ตายแล้ว
คีปเลยเนี่ยโอ้โหใจเย็นคีปโอ้โห บอกกูที่พันห้า
ไอ้เชี่ย กูแรก
คือไอ้เชี่ยพอเล่นแล้วผมตายอ่ะแล้ว ตอนผมเป็นปุ๋ยอ่ะ ไอ้เชี่ยคีปตีผมตาย
เออ
สัตว์อะไร ลาวิวทำไมเจ้าถึงไปไล่ลิเลียด้าทำไมถึงไม่ไปยิงป้อมล่ะ
ซีรีส์วิ่ง
ไอ้แตก
สองเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ถ้ามันหนึ่งหนึ่งสู้คีปเบฟหนึ่งไม่ได้ วะตัวผม
You're like an open book.
ถ้าแบบไม่ไม่เชิงแค่แม่งอ่ะ ไอ้เหี้ยคีปตีพันห้า
บีบโคตรแรง
ตรงไหนวะ
ครับตีนี้ว่างไหมครับ
เฮ้ยว่างครับ ว่างเสมอเมื่อหมอมาหาไง
ว่างอะไร ของยา
<laughs> เดี๋ยวโคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยจริง
เห็นแล้วเห็นสภาพแล้วเกมตะกี้